คนละประการครับขอคำนี้ขอทาง ครับมีคนไร้ที่พึ่งครับขออภัยครับ ครับเป็นการประชุมครั้งที่หนึ่งนะครับและการดำเนินการ ตามระเบียบวาระนะครับวาระที่หนึ่งครับเรื่อง แจ้งให้ที่ประชุมทราบผมได้รับมอบจากท่านผู้ว่าจังหวัดนะครับให้มาทำหน้าที่ในการเป็นประธานในการประชุมนะครับ วาระที่สองครับเชิญเลขาครับ
2563 นะครับ ซึ่งฝ่ายเลขาธิการนะครับ ได้มีหนังสือแจ้งเวียนให้คณะอนุกรรมการทราบและพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยไม่มีอนุกรรมการท่านใดแก้ไขนะครับ โดยในระเบียบวาระมีทั้งหมด 19 หน้านะครับ เป็นเรื่องเพื่อทราบ 2 เรื่องนะครับ เรื่องเพื่อพิจารณา 1 เรื่องนะครับ และเรื่องอื่นๆอีก 1 เรื่องนะครับ
เนี่ยก็จะเป็นคนไทยมากกว่าคนต่างชาตินะคะ แล้วก็ สถิติการจัดระเบียบเดือนที่พบมากที่สุดก็คือเดือนธันวานะคะพบจำนวน 560 อาการเจ็บป่วยต่อเนื่องนะคะ142 รายนะคะ แล้วก็มีการส่งกลับคืนสู่ครอบครัวส่งต่อสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา 63 ถึง 30 มิถุนายน 64 นะคะ เราพบคน นะคะ ถ้าดูจากข้อมูลคือ การเข้ารับการคุ้มครองภายในศูนย์ของเรากับช่วยเหลือที่ดำเนินการคุ้มครองแต่อยู่ภายนอก เช่น มีบางรายที่บอกว่าไม่มีญาติพี่น้องหรือเราก็จะฝากโรงพยาบาลไว้บ้าง ฝากชุมชนไว้บ้างก่อนนะคะ เพื่อดำเนินการช่วยเหลือก็จะเป็นรายที่อยู่ภายนอกมีรับกลับอะไรเราก็จะพาเขาจากชุมชนที่เราฝากไว้ชั่วคราวนะคะกลับไปส่งภูมิลำเนาของเขาอีกทีนึงค่ะที่รูปแบบนี้เราก็มีการประสานทางเฉพาะทางว่าเราจะส่งผู้พิการหรือผู้สูงอายุเข้าฐานเขาก็จะมีคิวต่อ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนสระบุรีค่ะ
ที่ดูในข้อมูลบอกเป็นคนภาคกลาง
ใช่
43 รายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้ในหน้าที่ในการคุ้มครอง
ใช่
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าก็อยากจะดูว่าเฉพาะคนในสระบุรีเองเนี่ยนะครับคนสระบุรีเองที่มีภูมิลำเนาเป็นของคนไร้ที่พึ่งที่เรามาคุ้มครองเนี่ย เราคงไปดูรายละเอียดในคนไร้ที่พึ่งที่อยู่จังหวัดอื่นๆคงลำบาก
อันนี้ 3.3 นะคะ ผลการดำเนินงานการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งของสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งทับกวางเป็นการส่งเข้าสถานสงเคราะห์นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งทับกวางเนี่ยมีผู้ใช้บริการทั้งหมดในจำนวน 379 รายนะคะ ทั้งหมด 327 คนนะคะ ตามพรบสุขภาพจิตจำนวน 52 คนนะคะ ทีนี้แบ่งตามสภาพปัญหาของค่ะ แต่ในผลการให้การคุ้มครองมันมีส่วนที่สถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งทับกวางรับคนไร้ที่พึ่งจากศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งโดยตรงนะคะ มีทั้งหมด 15 คนนะคะ